สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จากช่อง DIY by ช่างนพนะครับ ก็สำหรับใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ที่เราได้ปูกระเบื้องกันมา ก็จะเห็นได้ว่าขั้นตอนต่างๆนะครับ ของการปูกระเบื้องก็ไม่ได้ยากอะไรเลยสำหรับทุกคนมือใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะทำกันได้ง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม และหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ยังไม่ได้รับชมใน อี พี ที่หนึ่ง เกี่ยวกับวิธีการเตรียมงานปูกระเบื้องนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ อี พี ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ชมกัน ส่วนเนื้อหาในคลิปนะครับก็จะประกอบไปด้วยความรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้อง หรือว่าเป็นการใส่คิ้วของขอบกระเบื้องให้ออกมาเนี้ยบแบบสุดๆเลยละกันนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน อี พี ที่สองไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมที่จะลุยกันแล้วก็ไปกันเลย
ก็หลังจากที่ เราได้ปูกระเบื้องกันนะครับ ตั้งแต่แถวสองนะครับ ไปจนถึงแถวสามนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ นี่ เพื่อนๆชมนะครับ ก็มันไม่ได้ยากนะครับ ผมว่ามันก็ อย่างที่บอกนะ ถ้าแผ่นแรกเราผ่านนะครับ แถวแรกเราผ่าน เราจัดทรงแถวแรกได้นะครับ แถวสองแถวสามนี่สบายเลยนะครับ มันก็จะต่อกันไปเรื่อยต่อไปเรื่อยนะฮะเพียงแต่ว่าเราแค่รักษาช่องไฟ ระยะช่องไฟนะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ มันก็จะไม่มีทางครับเอียง นะ ก็จะเกาะกันไปเป็นกลุ่มๆนะครับ แค่นี้เองครับเพื่อนๆเทคนิคไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ ส่วนเรื่อง เรื่องที่ผมทำแถวสองก่อนนะครับ แล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่แถวแรกก่อนนะที่พื้นก่อน ก็เพราะว่าเหตุผลหลักเลย คือ เวลาเราปูแถวแรกไปนะครับ พื้นมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมฮะเขาปรับระดับพื้นไว้สำหรับให้น้ำไหลลงไปที่ต่ำนะครับ ก็ถ้าหากว่าเรา ปูแถวล่างก่อนนะช่วงช่วงตีนกระเบื้องนะข้างล่างเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าพื้นกระเบื้องแล้วกันนะครับ มันจะต้องมีการแบบ ติด ติดที่แผ่นกระเบื้องนะครับ มันจะไม่มันจะไม่เรียบเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำการปูแถวนี้ก่อนดีกว่า ผมคิดว่านะครับ อันนี้นี่คือความคิดเห็นส่วนตัว นะจะสะดวกกว่า แล้วแผ่นต่อไปเราก็จะมาตัดนะ เราจะทิ้งไว้แล้วก็มาตัดท้ายนะ ตัดด้านล่างนะครับ ออกวิธีการตัดนะครับ ของเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจนะ ผมว่าเราจะสาธิตให้ดูนะ จะได้เอาไปใช้ได้ประโยชน์จริงๆนะครับ จากวิธีการ ปูกระเบื้องข้างฝานะ ไอตัวแผ่นเนี้ย แผ่นกระเบื้องจริงๆของเขาเนี่ยจะยาว ยาวอยู่สี่สิบนะฮะ เวลาเราจะตัดเราต้องตัดด้านล่างนะครับ เราใช้แผ่นกระเบื้องเนี่ย นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เวลา เราเอากระเบื้อง วางปุ๊บมันจะเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็วัดเอาว่าตรงช่องว่างเนี่ยมันมีเท่าไหร่ สามสิบสาม สามสิบสี่นะฮะมันจะต่ำไปเรื่อยสามสิบสี่ สามสิบห้านะฮะต่ำไปเรื่อย เราก็จะวัด ใช้ตลับเมตรวัดนะครับ จากทางด้านนี้ ด้านบนลงมา แล้วก็ตัดทางด้านนี้ทิ้ง ด้านล่างทิ้ง แค่นี้ครับ อย่าตัดผิดฝั่งนะครับ ถ้าตัดผิดฝั่งเพื่อนๆลองมองดูนะว่า มันจะสวยไหม ถ้าเราถ้าเราปูกระเบื้องไปแบบนี้ นะ อ่ะ นี่ เราเอาแบบที่ตัดนะมาต่อนี้ มันก็จะไม่สวยนะ เพราะขอบกระเบื้องเดิมๆเขาจะเป็นลักษณะที่มีความมนนะ เราก็จะเอาด้านล่างเนี่ยไว้ข้างล่างเลยนะครับ แค่นี้เอง นี่คือเทคนิคครับ เวลาการตัดกระเบื้องให้เพื่อนๆนะตัดจากด้านล่างนะครับ หรือว่าทางเข้าฝั่งนี้ อันนี้คือฝั่งนี้นะครับ เราใช้ทางด้านด้านซ้ายนะ เราวัดเสร็จเราก็ตัดทางด้านขวาออกเห็นไหมครับ นี่ก็คือเคล็ดลับนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจวิธีการตัดนะจะตัดฝั่งไหนก็ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้มันจะตรงลายมันพอดีนะครับ เพราะถ้าเราตัดฝั่งฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ไม่ได้ตัดใช่ไหมเข้าใจนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ขอบกระเบื้อง นะมันจะไม่ไม่สวยนะครับ มันไม่เข้ารูป อันนี้เข้ารูปของเขาเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ปูแถวนี้ก่อนแถวล่างครับ ตอนนี้เหลือเหลือแค่สองฝั่งนะครับ มีวันนั้นเสร็จด้านนี้ไป เออเมื่อวานเสร็จด้านหน้าไปนะครับสองฝั่งนี้เราเดี๋ยวพอเสร็จเป็นปุ๊บเราจะมานี่เลยงานหนักแล้วครับ ก็ต้องรื้ออุปกรณ์ต่างๆออกด้วย ไม่ว่าจะเป็นอ่าง นะครับ รวมถึงการเจาะรูกระเบื้องเนี่ยรูท่อระบายน้ำทิ้งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้ยากนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนๆเคยชมในคลิปเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือนะครับ วัดรูวัด เอ่อขนาดระยะรู แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ไม่เน้นเรื่องนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของมืออาชีพเขาทำกัน เรามาเน้นเรื่องของการที่เราจะมาปูกระเบื้องข้างฝาเนี่ยนะ อยากให้เพื่อนๆชมแล้วได้ได้ความรู้จริงๆ อันนี้ผมก็บอกตรงๆ ผมก็ไม่ได้รับงานอะไรนะครับ คือเพียงแต่ว่าอยากลองทำดูนะ มันมันมองดู ผมก่อนที่ผมจะทำเนี่ยผมก็ไปศึกษาทางคลิปมาก่อนแล้วกันเนาะ ไปดูทางคลิปมา แล้วก็อาศัยว่า เราน่าจะมีทักษะ ทางด้านนี้เอออยู่บ้างนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็นคลิป มารวมๆเป็นคลิปให้เพื่อนๆชมกันในช่อง DIY by ช่างนพนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไป ไปต่อทางด้านล่างก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไม่เสร็จเอานะครับ ก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับนะ ไม่เข้าใจเลยตรงไหน นะครับ ไม่เข้าใจเลยตรงไหนก็ฝากติดต่อคอมเมนต์เข้ามาทางช่อง DIY by ช่างนพได้เลยกันนะครับ ก็ จะเข้ามาตอบทุกคำถามของเพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหากัน โอเค ไปก่อนนะครับ ไปกันเลย และนี่ก็คือกระเบื้องนะ ที่ผมได้ตัดไปแล้วนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยผมตัดไว้รอเรียบร้อย เพราะว่าเวลาตัดเนี่ยมันจะยุ่งยาก อยู่ในห้องน้ำต้องใช้ไฟ นะก็เลยตัด ตัดข้างนอกซะก่อนเลย นะครับ เห็นไหม อย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าเรา ปูแถวบนก่อนแล้วมาตัดแถวล่าง ง่ายครับคนวัดได้มันเห็น ถ้าเราปูแถวล่างมาเลยเนี่ย คือปูแปะปูแปะปูแปะพื้นที่ไม่เท่ากันตอนนี้หัวกระเบื้องมันจะสูงต่ำไม่เท่ากันแล้ว ยากต่อการทำงานครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะคือผมเคยลองแล้วผมเคยลองปูแถวล่างก่อนนี่แถวล่างเนี่ยมันมันต่ำลงไปเรื่อยต่ำลงไปเรื่อย ไหนเราต้องมาคุมเรื่องเส้นบน ไหนเราต้องมา มาลองแผ่นข้างล่างนะไม่ให้มันไหลลงโอ้โหยากครับเพื่อนๆผมว่าอย่างนี้ง่ายกว่านะไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้องพื้น นะก็ดีนะครับเวลาปูพื้นกระเบื้องพื้นเนี่ยเราผมจะผมคิดว่าเราจะปูแผ่นกลางก่อน เราจะไม่เอาเข้าไปที่ข้างๆก่อนถ้าเกิดเข้าข้างๆครับก็ยากเหมือนกันครับเพราะว่าระยะกระเบื้อง เอ่อแนวข้างฝาผนังเรามันไม่ได้ฉากใช่ไหมส่วนมากจะไม่ได้ฉากมันก็จะเอียงไปเรื่อยเอียงไปเรื่อย เอ่อก็คือจะเกิดปัญหาแบบนั้นครับอันนี้อย่างนี้ดีกว่าผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตปูกระเบื้องก่อนแล้วกันนะครับอ่ะไปไปก่อนเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็หลังจากที่เราได้ ปูข้างฝากันเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถอดอุปกรณ์นะฮะอย่างที่เราได้เกริ่นกันไว้ตั้งแต่แรกๆนะ ก็จะถอดอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญนะครับของพวกเอ่อเครื่องสุขภัณฑ์นะส่วนมากแล้วเครื่องสุขภัณฑ์จะใช้น็อตยิงไว้นะก็ประมาณนี้ ก็หลังจากที่เราทำกันอยู่วันกว่าๆนะครับ ก็เกือบเกือบสองวันนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับเผื่อท่านใดที่ชื่นชอบในการแบบรีโนเวทบ้านเองนะนี่ก็อาจจะเป็นแนวทางนะครับข้อมูลอาจจะไม่ละเอียดนะครับ แต่ว่าเป็นแบบว่าเข้าใจง่ายๆนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่เลยยาแนวนะครับ จบจากขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะประกอบอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ว่าก็คือนู่นครับเพื่อนๆนะพวกนี้พวกอ่างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก๊อกต่างๆรวมไปถึงชักโครกนะครับถอดมานะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าเสร็จแล้วมันจะออกมาหน้าตาสวยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไปยาแนวก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือขั้นตอนนี้คงไม่ต้องบอกกันนะครับ มันก็เป็นวิธีง่ายๆเองวิธีการยาแนวนะครับเอ่ออันนี้เพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะแค่เอาเนี่ยปูน เรียกว่าอะไรปูนยาแนวนะครับเอาผสมเข้ากับน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เอามารีดเข้าไปในร่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะแห้งนะครับ แล้วก็เช็ดออกนะก็ประมาณนี้เอง ก็ถือเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนอะไรมากมาย นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตยาแนวก่อนนะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันทีหลังนะครับ ไปกันเลย ก็หลังจากที่เราได้ติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างหน้านะครับเอ่ออ่างล้างหน้า แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ชักโครกหรือไม่ก็เป็นพวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงวิธีการปูกระเบื้องฝาผนังนะครับ ถ้าใครชื่นชอบวิธีการนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นการรีโนเวทห้องน้ำตัวเองให้สวยงามขึ้นมานะครับ ใช้งบประมาณไปประมาณสักสองพันกว่าบาทนะครับค่ากระเบื้องค่าปูน ก็ออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าส่วน อี พี นี้ก็สวัสดีครับ